พระอาจารย์ทำอะไรนะเราจะไปถ้ำอะไรนะคะ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
กาลศิลากาลศิลา
เออ
กาลศิลา
กาลศิลาแล้วจะไปอะไรอะไรอีกนะคะอะไรอะไรละละนะ
เอ่อเวทีเวทียักษ์บรรพต
อ่าฮะ
ถ้ำพระอินทร์ถ้ำพระอินทร์
ถ้ำกาลศิลาแล้วก็ถ้ำพระอินทร์อะไรก็ไม่รู้ อ่าฮะ ราชคฤห์ราชคฤห์ อ่าฮะ อ่าฮะ เออพระอาจารย์เดี๋ยวนะถามชื่อพระอาจารย์ก่อน พระ พระพระอาจารย์พระอาจารย์ ชื่อขออนุญาตขอทราบชื่อพระอาจารย์ค่ะ
ด็อกเตอร์มหาบุญมี
พระพระพระอาจารย์ด็อกเตอร์มหาบุญมี อ่าฮะอ่าฮะ จ้ะ
ครับ
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้ะ
ครับ ที่
ค่ะ
ขึ้นเขา ถ้ำกาลศิลา เป็น ทาง บ้านบ้าน
ภูเขาอะไรครับอาจารย์
มัน มันไม่ได้ระบุนั่นนะ ไม่ได้ระบุ โอ้โห ระวังเท้าด้วยเด้อ หินมันแหลม หินมันแหลมมันคม
แหลมระวัง หินจะแหลมมากมีน้ำด้วยนะ ก็ระวังหน่อยละกันเท้าพลิกเท้าแพลง
ระวังระวัง ค่อยๆเดิน โอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะพระอาจารย์
เอาไปไป
มันหนัก
ค่อยขึ้นครับ
ค่อยๆค่อย
หินแหลม
หินมันแหลมมันคมมากเลย เดินลำบากนะนี่ มันไม่ใช่ทางแล้วนี่ ทางภูเขา ทาง
ดีนะไปนาง
มันไม่ใช่ทางนะเนี่ย
โดยเฉพาะพายุเลิศ โอ้น้ำเลือดแมวป่านะ
<laughs> มีน้ำมี หิน
สถานเรียกเล็บแมว
ไม่รู้ว่านี่ที่ลูกมันเป็นลูกดำๆกินได้ใช่ไหมคะ
ลูกเล็บเหยี่ยวเล็บเหยี่ยวลูกแมว
เหี่ยวไม่ใช่
เล็บเหยี่ยวเล็บเหยี่ยว
เหี่ยวด้วยแมวนี่อะไรกัน
เล็บแมวเล็บแมว เขาเรียกภาษาเป็นนั้นเขาเล็บเหยี่ยว
แต่เออคนละซื้อเนาะคนละประเภทเนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนคนทางภาคกรุงเทพบางกอก
โอ้
แต่แล้วนี่คนทางอีสาน
ครับอีสานเรา
เขาเรียกต้นเล็บเหยี่ยว
มันเหมือนอะไรไทยเอิ้น ของเทศลาวเทศ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
छोटू पाछो पाछा पाछा रहना छोटू पाछा।
เนี่ยมัน มันเอา มากั้นเราเลยนะเนี่ย
จะมาทำไม เนี่ยนะ
ได้ประสบการณ์ประสบการณ์
ดีทำไมไม่ไป
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะใช่
ทำเล็บเหยี่ยวเล็บเหยี่ยว
เย็บเหี่ยว
เหยี่ยว เหยี่ยวเล็บเหยี่ยว
บ้านเราบ้านนี้คนไม่ค่อยมีแล้ว
ทางเดินลำบาก หินคม
น้ำใส พูดไปไม่ไม่เข้าใจเหรอ ใช่ใช่
โก้